เช้านี้เรามาชมต้นไม้หน้าบ้านกันจ้ะนี่ก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอกเด้อเอาเรือนนอกกับเรือนในต่างกันยังไงเอาต้นเศรษฐีเรือนนอกก็จะมีขอบสีขาวอยู่ข้างนอกจ้าต้นเศรษฐีเรือนในก็จะมีสีขาวอยู่ข้างในจ้ะ กลับสลับกันเด้อตรงนี้ก็คือต้นเขียวหมื่นปีจ้ะก็เป็นไม้มงคลอีกต้นนึงเนาะเวลางามๆเนี่ยเขาจะใบมันแผลบเลยจ้ะฉันน่ะชอบดูมากในช่วงหน้าฝนนะจ๊ะใบเขางามงามอันนี้ก็ต้นเศรษฐีพันล้านว่างั้นโอ้ยตั้งชื่อด้วยแต่ละต้นนี่ก็ต้นบัวดินหรือว่าต้นบัวประดับดินเนาะอันนี้เป็นพันธุ์ดอกใหญ่จ้ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีดอกเลยจ้ะเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปเนาะต้นนี้ก็ต้นร้อยไม่เลิกละจ้ะไม่ ชื่ออัศจรรย์เนาะ มันได้ยังงั้นก็ดีแล้วเนาะก็ร้อยทุกวันไม่ต้องเลิกกันละเนาะต้นนี้ก็คือหวานคุมจะออกดอกแล้วหวานคุ้มบ้านคุ้มเมืองนะจ๊ะคนเฒ่าโบราณเขาพาเรียกมาจ้าต้นแบบนี้แหละต้นนี้ก็คือหวานสีทิศจ้ะเนาะหวานสีทิศตอนนั้นนะคะ แพงมากเลยนะจ๊ะสีแดงนะคะก็หามาปลูกจนได้นะคะนี่จ้ะ หันขึ้นไปข้างบนนะก็จะเป็นต้นพุทธรักษานะจ๊ะสีแดงสวยเลยค่ะ แล้วก็ต้นวาสนานะคะเขาบอกให้ปลูกวาสนาไว้หน้าบ้านเลยจ้าจะได้มีโชคมีวาสนานะคะเนาะทำมาค่าขึ้นว่างั้นเถอะนู่นกับมะยมนะคะเขาบอกว่าปลูกมะยมหน้าบ้านนะคะคนนิยมชื่นชมยินดีนะจ๊ะเพื่อนๆมีแต่ไม้มงคลจ้ะนี่ก็ต้นอะไรเรานี่ก็ต้นเศรษฐีกอดทรัพย์เด้อบ้านฉันเรียกแบบนั้นจ้ะแต่ว่าตอนนี้มันคงยังไม่กอดเยอะเนาะ ถ้ากอดเยอะก็จะกอดเป็นเกลียวเต็มต้นเลยนะจ้าตอนนี้มันคงไม่เยอะแล้วจ้ะต้นนี้ก็คือต้นเฟิร์นจ้ะเฟิร์นนะคะปลูกตั้งแต่ครั้งไหนเนี่ยห้าหกปีไปแล้วจ้ะเขาก็ยังเฝ้าต่อให้ฉันเหมือนเดิมนะจ๊ะมาสร้างความสวยงามให้อีกแล้วจ้ะต้น เฟิร์นนะจ๊ะใบใหญ่สายพันธุ์อะไรดูฉันก็ลืมละจ้ามองมาดูข้างล่างนะคะก็จะเป็นดาวเรืองนะคะดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อก็เฟืองเรืองลืออ้าวเข้าไปเป็นเพลงอีกแล้วเนาะจ้ะก็เป็นไม้มงคลนะจ๊ะดาวเรืองเนาะแล้วก็เป็นไม้ประดับด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะออกดอกยามนู่นเด้อใกล้เข้าพรรษานั่นแหละเนี่ยก็ดาวโอ้ไม่ใช่ดาวสิคุณนายชื่นตาอีกแล้วจ้ะเดินมาอีกหน้าบ้านก็จะเป็นบานชื่นจ้าชื่นตาชื่นใจเจียนเฉยสีชมพูอารามนะจ๊ะมันก็ยืนมาถนนเนาะฉันก็ว่าจะทำอาณาเขตกันให้เขาก็บ่ได้ทำสักทีคือเออจักกะจนอะไรแล้ววายนู่นน่ะค่ะแต่มามองไปมันก็งามดีดอกเด็กชื่อมันก็งามงามจ้ะบานชื่นนะจ๊ะก็มีหลายสีอยู่จ้าแต่ว่าเวลาหยอดมันงอกมันก็ไม่ค่อยครบสีดอกจ้ะอันนี้ก็จะเป็นสีชมพู แต่ละช่อแต่ละดอกก็แตกต่างกันไปเนาะ สีสวยอยู่จ้านี่ สุดท้ายมาดูต้นบอนสีเด้อจ้ะ ความสวยงามของเขาเนาะ นี่มองไปก็อู้ชื่นตาชื่นใจจ้ะ ต้นไม้ก็ให้ความสดชื่นเนาะ เหมือนกับเรานี่แหละ จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยความรักกันเนาะ สามัคคีกันเนาะ ในครอบครัวนี่แหละจ้ะ ความสุขของคนชนบทอย่างเรานะจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ